สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว เปิดภาพสุดอบอุ่น เสือและกวางโผกอดให้กำลังใจเสกโลโซ วันนี้วันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสกโลโซเดินทางไปยังศาลจังหวัดมีนบุรี หลังศาลอาญามีนบุรีได้นัดฟังคำสั่งศาลฎีกา เนื่องจากจำเลยยื่นคำร้องขออนุญาตฎีกา ในคดียาเสพติด โดยทางด้านพี่เสกก็ได้เดินทางไปขึ้นศาล หลังจากที่ไปส่งภรรยา กานต์ วิภากร ที่โรงพยาบาล หลังประสบอุบัติเหตุลื่นล้มไหลหลุด โดยทางเฟซบุ๊กผู้ใกล้ชิดของเสกก็ได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่น ที่แฟนคลับหลายคนรอคอย เป็นภาพที่ลูกทั้งสองคน เสือเสฏกานต์ และกวางกรกวี ได้มาให้กำลังใจคุณพ่อที่ศาล พร้อมทั้งสวมกอดกัน และนั่งพูดคุยกันตามประสาพ่อลูก ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ teenee ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ